สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวนหนึ่งรายประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมเจ้าหน้าที่รับพระราชทานไฟพระฤกษ์และพระประทีป เพื่อลอยเป็นปฐมฤกษ์ในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ในค่ำคืนของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในการอัญเชิญไฟพระฤกษ์และพระประทีปพระราชทาน ขึ้นประดิษฐาน ณ แท่นที่จัดเตรียมบริเวณเทศบาลเมืองสุโขทัยธานี วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมมอบนโยบาย ด้านสวัสดิการแรงงานและนโยบายด้านแรงงานนอกระบบประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซูม มีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมาข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงจังหวัดสุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้วัสดุที่ใช้ทำกระทงเป็นวัสดุจากธรรมชาติ ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมชมขบวนหลวงขบวนแห่นางนพมาศ และพิธีลอยพระประทีปพระราชทานในงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ โดยมีนางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธี ณ ตะพังตะกวน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบคำสั่ง และแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับภารกิจการปฏิบัติงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และชี้แจงประเด็นข้อหารือการติดตามหนี้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างของกลุ่มงานอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาด ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซูม มีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ต่อมานางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีนางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธี ณ วัดตะพังทอง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย จัดงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสุโขทัย ผู้ประกอบการจังหวัดสุโขทัย นายจ้าง ลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมให้ความรู้ ซี พี อาร์ เบื้องต้น ความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ยานพาหนะ และการอพยพหนีไฟ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลดงคู่ จังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ